เศรษฐศาสตร์ ถ้าประชากรของประเทศไทยร้อยละ 20 มีรายได้รวมกันร้อยละ 70 ของรายได้ประชาชาติ ข้อใดถูก ข้อ 1 ประชากรร้อยละ 80 อยู่ในเขตชนบท ข้อที่ 2 ค่าครองชีพของประชากรในเมืองอยู่ในระดับสูง ข้อที่ 3 การกระจายรายได้ในประเทศเป็นไปอย่างไม่เสมอภาค ข้อที่ 4 รายได้ต่อหัวของประชากรในประเทศอยู่ในระดับต่ำ ให้เวลาคิด1 นาทีค่ะ ค่ะ คำตอบที่ถูกต้องนะคะ คือข้อ 3 ค่ะ เพราะว่าการกระจายรายได้ในประเทศเป็นไปอย่างไม่เสมอภาค เพราะรายได้ 70% ของประเทศ ซึ่งถือเป็นรายได้จำนวนมาก ตกอยู่ในมือของประชากรเพียงร้อยละ 20 ซึ่งถือเป็นคนกลุ่มน้อยของประเทศ แสดงว่าประเทศนั้น กระจายรายได้อย่างไม่เสมอภาคค่ะ ข้อที่ 1 นะคะ แย้งได้ค่ะ เพราะคนกลุ่มนั้นนะคะ อาจเข้ามาทำงานในเมืองก็ได้นะคะ ไม่ใช่คนในชนบทอย่างเดียวค่ะ ข้อที่ 2 ผิดค่ะ เพราะค่าครองชีพในเมืองนะคะ ไม่จำเป็นต้องอยู่ในระดับสูงค่ะ ไม่จำเป็นนะคะ ข้อที่ 3 ข้อที่ 3 ถูกค่ะ ข้อที่ 4 นะคะ ผิดค่ะ เพราะรายได้ต่อหัวนะคะ ไม่จำเป็นต้องอยู่ในระดับต่ำค่ะ ผิดเช่นกันค่ะ เพราะฉะนั้นคำตอบข้อที่ถูกคือข้อที่ 3 ค่ะ การกระจายรายได้ในประเทศเป็นไปอย่างไม่เสมอภาคค่ะ เศรษฐศาสตร์ ถ้าประชากรของประเทศไทยร้อยละ 20 มีรายได้รวมกันร้อยละ 70 ของรายได้ประชาชาติ ข้อใดถูก ข้อ 1 ประชากรร้อยละ 80 อยู่ในเขตชนบท ข้อที่ 2 ค่าครองชีพของประชากรในเมืองอยู่ในระดับสูง ข้อที่ 3 การกระจายรายได้ในประเทศเป็นไปอย่างไม่เสมอภาค ข้อที่ 4 รายได้ต่อหัวของประชากรในประเทศอยู่ในระดับต่ำ ให้เวลาคิด1 นาทีค่ะ ค่ะ คำตอบที่ถูกต้องนะคะ คือข้อ 3 ค่ะ เพราะว่าการกระจายรายได้ในประเทศเป็นไปอย่างไม่เสมอภาค เพราะรายได้ 70% ของประเทศ ซึ่งถือเป็นรายได้จำนวนมาก ตกอยู่ในมือของประชากรเพียงร้อยละ 20 ซึ่งถือเป็นคนกลุ่มน้อยของประเทศ แสดงว่าประเทศนั้น กระจายรายได้อย่างไม่เสมอภาคค่ะ ข้อที่ 1 นะคะ แย้งได้ค่ะ เพราะคนกลุ่มนั้นนะคะ อาจเข้ามาทำงานในเมืองก็ได้นะคะ ไม่ใช่คนในชนบทอย่างเดียวค่ะ ข้อที่ 2 ผิดค่ะ เพราะค่าครองชีพในเมืองนะคะ ไม่จำเป็นต้องอยู่ในระดับสูงค่ะ ไม่จำเป็นนะคะ ข้อที่ 3 ข้อที่ 3 ถูกค่ะ ข้อที่ 4 นะคะ ผิดค่ะ เพราะรายได้ต่อหัวนะคะ ไม่จำเป็นต้องอยู่ในระดับต่ำค่ะ ผิดเช่นกันค่ะ เพราะฉะนั้นคำตอบข้อที่ถูกคือข้อที่ 3 ค่ะ การกระจายรายได้ในประเทศเป็นไปอย่างไม่เสมอภาคค่ะ ข้อ 3 ถ้าการส่งออกของประเทศไทยในปีพุทธศักราช 2544 ลดลง ประเทศจะประสบกับปัญหาใด ข้อ 1 ดุลบัญชีขาดดุลมากขึ้น ข้อ 2 ดุลบัญชีสะพัดเกินดุลลดลง ข้อ 3 ดุลบัญชีเงินโอนเกินดุลลดลง ข้อ 4 ดุลการชำระเงินเกินดุลมากขึ้น คำตอบคือข้อที่ 2 ดุลบัญชีเดินสะพัดเกินดุลลดลง เพราะถ้าเราส่งออกน้อยลงทำให้ดุลการค้าของเราแย่ลง และบัญชีดุลการค้าก็จะส่งผลโดยตรงต่อบัญชีเดินสะพัดทำให้ดุลบัญชีเดินสะพัดขาดดุลมากขึ้น ข้อที่ 4 นะคะ ผิด เพราะถ้าเราส่งออกน้อยลง ดุลบัญชีเงินก็น่าจะเกินดุลน้อยลงค่ะ ข้อที่ 1 นะคะ บัญชีทุนเป็นเรื่องการลงทุนและการกู้ยืมข้ามชาติค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ บัญชีเงินโอนเป็นเรื่องของการบริจาคระหว่างประเทศค่ะ ต่อมาค่ะ ข้อที่ 4 ข้อใดแสดงว่าการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจในระดับสูง ข้อ 1 ตลาดร่วมและสหภาพทางเศรษฐกิจ ข้อ 2 ตลาดร่วมและสหภาพศุลกากร ข้อ 3 เขตการค้าเสรีและตลาดร่วม ข้อ 4 สหภาพเศรษฐกิจและสหภาพศุลกากร คำตอบคือข้อ 1 ค่ะ ตลาดร่วมและสหภาพทางเศรษฐกิจ การรวมกลุ่มเศรษฐกิจนะคะ มีด้วยกัน 5 ระดับนะคะ เรียงจากต่ำไปสูงนะคะ ก็คือเขตการเสรี สหภาพศุลกากร ตลาดร่วม สหภาพเศรษฐกิจ การรวมกลุ่มเศรษฐกิจอย่างสมบูรณ์ค่ะ จากโจทย์นะคะ ถามระดับสูงสุดใน 4 ตัวเลือกคือ 1 ตลาดร่วมกับสหภาพเศรษฐกิจค่ะ ซึ่งถือเป็นการรวมกลุ่มระดับ 3 และระดับ 4 ซึ่งถือว่าสูงสุดในบรรดา 4 ตัวเลือกที่ให้มานะคะ ต่อไปค่ะ ข้อ 5 ค่ะ ข้อใดทำให้ประเทศมีความสามารถในการแข่งขันทางการค้ากับต่างประเทศได้มากขึ้น ข้อ 1 การลดอัตราภาษีมูลค่าเพิ่ม ข้อ 2 การอ่อนตัวของค่าเงินบาท ข้อ 3 การลดอัตราดอกเบี้ย ข้อ 4 การเพิ่มขึ้นของผลิตภัณฑ์ภายในประเทศค่ะ คำตอบคือข้อ 2 นะคะ การอ่อนตัวของค่าเงินบาทค่ะ เพราะการที่ค่าเงินบาทอ่อนตัวนะคะทำให้สินค้าไทยนะคะ ถูกลงในสายตาต่างชาติค่ะ เราก็จะสามารถใช้ราคาที่ต่ำลงสู้กับคู่แข่งของเราได้ค่ะ ค่ะสำหรับข้อสอบทุกข้อที่กล่าวมานะคะ ตรงกับตัวชี้วัดที่ 1 ค่ะ คืออภิปรายการกำหนดราคาและค่าจ้างในระบบเศรษฐกิจค่ะ ขอบคุณค่ะ